นนะอุ้ยวันวันนี้แผนกภาษาง,งานขายาร่วมกับแผนกภาษางานเทศกิจอะค่ะแล้วก็ซูมทีร่าคอนก็คฟนเอออุปสารคงานเทศกิจพี่ต้องซูมทีร่าคนแล้วก็ตึ๊กตึ้งตึ้งตึ๊กตึ้งตึ้งเยเข้าร่มด้วยอ่ะนี่เข้าล่มด้วยอะอ๋อโอ้โหมันแตกต่างอ่ะมันแตกต่างเลยแตกต่างยังไม่ได้หนูตบอตไหมไม่ตบแน่ ไม่มีหลอดเลยมดยิบตอบอมเวตอบวันนี้มีสมาชิกใหม่ข่าก็ควรจะตบเหมือนกันแหละมิวมิวอันยืนตรงนี้ดิมึงตบหันไปทางอื่นดิเอาเพื่อนเออนาน่ายว่าอะไรตบหันไหมเออชิวช่อสองีกทีซาดิษซาดิษนหัวหน้ายังไม่ได้เปลี่ยนชุดนะคะตอนนี้จะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะร้านก๋วยเตี๋ยวไหน ห,หน้ายังไม่ได้เปลี่ยนชุดนะคะเ่สมาชชิกใหม่บอกมือฮะพี่แอนพี่แอนเขาเรียกแล้วคือพี่ดูดิของเขาทำอ่ะแบบเบาๆแล้วดูของเราดิโหโหอันนี้อันนี้เขาเหมอเือนว่าแค่